ก็คือให้น้องฟรีไปเลย ไม่ต้องจ่ายเงินสองคนนี้ไม่ต้องจ่ายเงินนะแปดแปดสวัสดีครับผมวันนี้มีน้องๆมาสิเข้ามาเร็วๆดูสภาพดิหน้าอื้อหือมันหน้าไหมมันหน้าไหมดูดิและคิ้วก็โกนมาด้วยนะ คือ เอาไปคนเท่าไหร่นะอันนั้นเท่าไหร่
ของหนูอะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่าเท่าไหร่หกร้อยดิมีสายด้วยอ่ะใช่ไหม
อันนี้อันนี้เจ็ดร้อยของผมหกร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบห้า
อ่า นี่เท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยบาทแล้วก็หกร้อยบาทเอาอะไรคันนี่นะ
คัน
คันเอ่อ
ฮาซันดิฟ
ฮาซอนดิฟมันราคาอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ก็
ก็ประมาณกี่วันนะสิบห้าวัน
ห้าวัน
ใช่
มันบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปบวชเพื่อเอาตังค์มาจ่ายค่าคัน เออ แล้วดูสภาพสิ มันบอกว่าบวชบวชได้เท่าไหร่บวชได้เท่าไหร่
พันหก
พันหก
ไม่ใช่
ตอนแรกตอนแรกบอกได้เท่าไหร่
ตอนแรกตอนแรก
ห้าพัน
สี่พัน
เขาบอกว่าจะให้สี่พันห้าพันคนละนะ แล้วคนบวชกี่คน
หกสิบหก
หกสิบกว่าคน มึงจะเอาคนละสี่ห้าพันเหี้ยได้กลับมากันคนละพันหกนะ แล้วมันใจร้ายไปหรือเปล่าเนี่ยไปเจียดตังค์น้องคนละพันหกเนี่ยนะ มาจ่ายค่าคันอีกคนละสี่ร้อยกว่าบาท ไม่เป็นไรในฐานะที่กล้าเห็นไหมกล้าได้กล้าเสียแล้วก็ไม่ได้ไปขโมยเงินใคร แล้วก็บวชมา
ยังกลับมาแล้วก็ยังกลับมา
ก็คือคือไปหาตังค์มาแล้วก็ยังคิดที่จะกลับมาจ่ายหนี้คืนด้วยนะเนี่ยให้คันไปใช้ก่อนก่อนจะบวชแล้วมันก็ไปบวชกันเพื่อที่เอาตังค์มาจ่ายคืนนะเบียร์แต่วันนี้นะเบียร์ไม่เป็นไรช่วยก็คือให้น้องฟรีไปเลย ไม่ต้องจ่ายเงินสองคนนี้ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเด็กสมัยนี้มันมีคนขอกันเยอะแล้วดูดิดูความสามารถมันนะตังค์ไม่มีไปบวชเนน เพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อคันเบ็ดไปตกปลา
บอกกูบอกแล้วบอกในไลน์แล้วว่ามึงไปบวช
เออ
ไปบวชภาคฤดูร้อนกันบ้าง
เพราะฉะนั้นก็จัดให้ไปเลยครับฟรีๆแล้วก็มันมีน้องอีกคนนึงก็ก็ทีมงานเดียวกันนี่คนนี้ มาลุกมานี่ก่อนลุกมานี่ก่อนคนนี้ มันก็อยากได้คันเบ็ดเหมือนเพื่อนมันก็คือคันเนี้ย 490 นะครับ แต่คงคงคงยังไม่ได้แล้วมันเข้าเนื้อไปเยอะแต่ถ้ามีนะนะคนไหนใจดีนะ อยากจะสนับสนุนน้องมันนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ 490 บาท แต่ว่าน้องมันบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมขอผ่อนนะครับ ก็ให้ผ่อนนะครับ ถ้ามีมีเท่าไหร่ก็ค่อยมาจ่ายนะเบียร์ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็ให้ผ่อนนะแต่คนอื่นไม่ต้องมาผ่อนนะไม่ไม่รับผ่อนนะเออเอาแค่มันสามคนนี่ก็หวยแล้วปวดแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนน้องมันก็คือคันเดียวแค่ 490 บาทนะครับ 490 บาท คันนี้คันเดียวฮาซอนดีฟตัวเนี้ยให้น้องคนนั้น ชื่ออะไรนะ
เจ๋ง
เจ๋งกระจอกบอกเจ๋งไอ้สัตว์
ยี่
โอเคไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ.